สวัสดีครับ พ่อแม่พี่น้อง พ้อกับ บ่าววิทย์อีกแล้วนะครับ มื้อนี้ก็จะพาพี่น้องมาเบิ่ง บักโมนะครับ แตงโม ตัดเสร็จแล้วครับ ตัด มื้อเช้านี้ครับ ช่วงเช้าเช้าแล้วครับ หลายครับพี่น้อง กองแต่ละกองพี่น้องเอ้ย หลายครับ ฤดูการตัดบักโมแล้วครับบาดนี้ ผลกันเมื่อยเอเล่แล้วครับ นะครับแต่ละกอง เป็นกับพากันมาตัดมื้อเช้านี้เนาะครับ ผมก็ บ่ได้มาตัดนำเพิ่นหรอกครับผมไปตัด ซูกินี่ครับมื้อเช้า เพราะว่า ซูกินี่มันต้องตัดซุมื้อครับ นี่ก็ ทีมงานหัวหน้าครับมาตัด ผมก็ไป ตัดซูกินี่สี่คนครับ เฮ็ดหลายอย่างครับสวนนายจ้าง <coughs> เสียงก็ จะ บ่ปานใดนะครับ หวัดลงคอครับเป็นหวัด เสียงบ่ค่อยดีปานใดครับ นี่ครับ จะแซ่บบ่ครับพี่น้อง โอ้ แม่บักใหญ่เป่งๆครับโอ้ สุดยอดเลยครับ สิบ สิบ บ่ได้บ่สิบกิโลครับนี่ บางสิบโลนี่ หน่วยหนึ่งครับ หน่วยใหญ่ครับ หลายครับผู้ แต่ละกองครับ นะครับ กองบักใหญ่
นี่แล้วเขานี่ อย่างก็ท่านยูทูบเบอร์อย่างเนาะ
กำลังขนครับฮะ
ท่านยูทูบเบอร์
ยูทูบเบอร์เด้ <laughs> นี่ครับบ่เป็นคนไทยด้วยนี่ครับพี่น้อง โรฮิงญาด้วยนี่ครับ <laughs> ฮะ อยู่ในถุงพายเฮา เดี๋ยวสิแววมาให้ดอก
โอเคโอเค
เดี๋ยว
ผมบ่ คนละบอกบ่
นี่ครับวิธีการ
ตั้งหลักกันนี้ เดี๋ยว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  ขยับไปอีกก็
เก็บแตงโมครับ
แล้วครับ
นี่นะครับ
ร้อนแล้วครับ ร้อนแล้วครับ
จับไม่ได้ปล่อยไปเลยต่อ อืมเดี๋ยวค่อยเก็บขึ้นทีหลัง อืม จะแกล้งมันหลาย
เดี๋ยวก็รับได้
ผมดี
รับได้ไม่ได้เดี๋ยวก็รับได้
ทำงานไหมครับ โยนบ่ทันของปานใด
เดี๋ยวการแรกๆอ่ะเท่แล้ว
บ่ต่อ
เจ้านี้ต้นละล่ำผมอ่ะ
อืม
ล่ำโมล่ำโม
โอ้เต็มกองเนี่ยนี่
สี่บล็อกเลย
นะครับ พระเอกพระเอกเท่ครับอยู่ข้างนอกนั่น ครับอยู่หุ่น เห็นแต่มือ
ผมก็ไม่เห็นดิ
<laughs>
เห็นแต่มือ ผมก็ไม่เห็น
ยอดครับ นี่พระเอกไงครับนี่
เตรียมเตรียมเตรียม
<laughs>
เตรียมยัง
บ่าวชัยภูมิครับ
ไม่อยากออกยูทูบครับบ่มักคนใดยูทูบอ่ะ
<laughs>
บ่มักคนใด
บ่าวแม่นครับ แม่บ่บ่าว
เมีย
โอ้ ห้องคือเมียมันเด้
เมียแล้ว เห็นเนาะ
<laughs>
บ่แม่
เอาคือไปยืนเบิ่งเขาเจ้านี่ เอ้ย บ่แม่นบ่
รอบคนละรอบ
บ่แม่นบ่
เอาหมูไปกินให้น้อง
แซ่บบ่หมู
ครับอร่อย
อืม
หวานหอมกรอบอร่อย
อืม
ลูกละห้าโลผมไม่กินดอกครับ อันเป็นเกมต้องข้างสวนสวน <laughs> ไม่กินดอก
<laughs> กินจักโลครับ
โอ้มีแต่บักทิพขึ้นครับ
แม่นบ่
ครับ ผมนึกแต่ว่าไปเก็บบักโม่ซื้อกระดังนี่แหละผมนึกตรงนี้แหละ
<laughs>
บัดบักโม่ใหญ่คือบ่ดังบักโม่ใหญ่ กดไลค์กดแชร์ได้ไหมผู้เบิ่งก็ได้
ครับ
บ่มีน้อง
ผลแล้วก็นั่งถ่าครับ
ยกนิ้วดูยกนิ้วดู ว่าได้ไหม
<laughs>
คลิปนี้มีแต่หน้าตาดีๆเด้ การพิเศษเด้
แคทวิเศษบ่
แม่น
คัดเอาตัวหน้าตามาเลย
การหน้าตามาเนี่ย
<laughs> หน้าตาบ่ดีบ่ให้มานำบ่
บ่
โอ้
ไล่หนีแล้วเสียต่อ
ไล่หนี้ ไล่หนีแล้วเนาะ
ไล่หนีแล้วเสียต่อบ่ผ่านมาเลย
<laughs> บ่ผ่านบ่
บ่บี้ว่าบ่ผ่านมาเลย
<laughs> แม่นบ่พระเอก
ครับ
โอ้อย่างเท่พุ่นน่ะ <laughs> อืม ปลาก้อนครับ
เก่าครับน้องบัวครับน้องบัวครับ
ข้างนอกครับถ้ารับอยู่ข้างนอก
บัวน้องบัว
เลยครับ
บรรยากาศ
บรรยากาศมืดครึ้มครับมื้อนี้บรรยากาศดีอยู่
มืดครึ้มมืดครึ้ม บรรยากาศดีมื้อนี้
อืมพอเห็ดอยู่ครับ
บรรยากาศน่านอนแต่ว่าบ่ได้นอนครับทำงานครับ คือเก่าครับทำงานคือเก่าครับ
ทำงานอย่างเดียว <laughs> อยู่สวนนี่ก็
ที่สวนคือเก่า
<laughs>
ทำงาน
ไม่อยาก
คือเขาว่า <laughs>
มันอยู่บ้านเรา
น้อยๆเนี่ยๆก็แซ่บ
แซ่บ ถุงละยี่สิบบาทซุ้มมัน
อืมหาหน่วย ขี้หน่วยหาหน่วย
หาหน่วยซี่ซี่หน่วยหาหน่วยเลย
อืม มาอีกแล้วครับ รถหนึ่ง เอาไว้แล้วครับเจียวหนึ่งหัน
มาใกล้เนี่ยมาใกล้เนี่ย
เจียวไม่อีก
บอกบอกกล้องคนนี้มันบอกคน
ครับ ไปยังมีไม่เห็นเท่าไหร่ <laughs> นี่แหละครับวิธีการ ครับ ปลาก็หับอยู่ข้างนอกคุณครับ และ
ไปไปกองหน้ามาดิ บ่มักคนใดกล้องไง
<laughs> เสร็จแล้วก็ไปกองไม้ครับ จนเต็มบอกเลยครับ
เดี๋ยวกูเสียรู้ไว้คือกองง่ายกองน้อยอีกนะ
อือฮึ
อ้าวกูเงืดที่เสียให้
ไอ้บอลไอ้บอลเส้นบอล
เลี่ยมที่กูเนาะ
ไอ้บอลไอ้บอลเรียกบ่
ย่างสุกเลี่ยมมึงเนี่ยแหละ
อืม
เอาว่าเอาว่าเปลี่ยนกันเอาว่ะ
ไอ้บอลเรียก
นี่ครับ
มาอยู่ไอ้บอลเรายิงอยู่
เต็มก้อนแล้วเนาะ
ที่การโยนครับที่การเก็บบุกหมูใส่บอก
โซดากโซดากแล้ว
สองคนในกล้องบ่
สองคนได้ในกล้องเนาะ
อือฮึ ไปจังสี่แหละครับเสร็จแล้ว แล้วง่ายเลยครับมือนี้ หลายครับ แตงโม
อ๋อเห็นตาดากว่าเนี่ย
ประมาณ หลายอังคลาอยู่ครับ
ว่าจะไปแข่งไรวัดยุ่งมากยาว
อืม
ครับ ไปแข่งไรวัดอยู่
เตรียมไว้เลยวะ ยัง
ไปเจ้าอ่ะ
ไปแล้วครับบ้านนี้
เอฟ ซี ครับ เอฟ ซี
<laughs>
เอฟ ซี บาวิดครับ
ไปแล้วไหม <laughs>
เอฟ ซี บาวิดครับ
ชีววิทย์บ่
อันม้วนก้อนนั้น
<laughs>
เขาฝากแกไม่กินก็
อันใด
เอฟ ซี อ่ะ
โอ้ฝากน้องไม้ฝรั่งตัว อืม เอฟ ซี อยู่แถวๆนี่นะใกล้ๆแล้ว <laughs> นะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทางแกท้ายรูปกัน ทางแกท้ายรูปกัน ใต้กบใต้เขียด ว่าสาวว่าอะไร บอกผู้สาวบอก นี่ก็ เยี่ยมกันดีแล้วเออ ใช้ก่อน ใช้สนามอย่างนี้นะ
ครับอยู่ข้างนอก คนหับอยู่ข้างนอกครับปลาค้อนครับ เก็บใส่บอกครับ
להיות רופאה זה באמת לראות את המטופלים שלך, ולדעת שאת מצילה חיים, קובעת גורלות של אנשים ומשפחות שלמות. כי אנושיות ואמפתיה אינן כלולות בסל התרופות, אבל הן בהחלט מרכיב חיוני בהחלמה. אוניברסיטת אריאל מזמינה אתכם ללמוד רפואה אנושית. תוכנית המשלבת את הכלים הטכנולוגיים המתקדמים ביותר, טיפול כוללני בחולה וראיית הצרכים שלו. תתחילו לשאול את עצמכם איזה רופאים אתם רוצים להיות, ותחשבו מחדש.
ครับ เต็มแล้วครับบาทนี้ อังคลาที่สามแล้วครับรถที่สามแล้ว กำลัง เหลืออีกบล็อกหนึ่งครับ หลายครับพี่น้อง โอ้ ครับ ครับ อีกบล็อกหนึ่งครับอยู่ไทย แล้วครับ หลายครับพี่น้อง มาครับลูกพี่กลับมาเลยครับ ขลามาใส่อีกแล้ว ขลาที่สี่ครับนั่นกำลังมา นี่แหละอังคลาที่สามครับได้สามรถแล้ว ครับลูกพี่กำลังมาครับ มา
จะเดินไปหลายบ่พ่อหน่อยพี่ ฮะจะเดินหลายบ่
เต็มรถแล้วครับ เต็มแล้วครับบาทนี้ ไปแล้วครับพี่น้อง เฮียงเฮียง <laughs> เฮียงอ้วนวัวยัง <laughs> ไปแล้วครับบาทนี้ ไป ไปแล้วครับพี่ รถที่สามครับ เข้าบ้านครับ ให้เพิ่นแพ็กทาครับ ทีมงานหัวหน้าไปแพ็กทาครับ ผมก็ จะอยู่นี่แหละครับ ไปแล้วครับผม หวานหวานพี่น้อง หวานปะ
เอานะโอ้ย
หวานไหมต่อ
ไม่ถ่าย หวานหวาน
โฆษณาสิ
หวานเหมือนแตงโม
ฮึม
คล้ายๆแตงโม <laughs>
นี่ไม่ใช่แตงโมเหรอ
อะไร
ฮะต่อ
นี่แตงโมแต่ว่าความหวานคล้ายๆแตงโม
อ๋อ
อืม เอาผมเป่าแล้ว
ชาวต่างชาติมากินน้ำพี่น้อง โอ้
อืม
ครับ
กิน กินไปจังหน่อยเหรอเราเนี่ย
หวาน
พอพอพอ
ฮะ
กินแกนในพอ
เอ้า
อืม
ทำไมเอ้า
นะ
ไม่ได้กินซ้ำ
กินซ้ำ ต่ออย่าทักสิต่อ
นะ
อืม
อืม กินแต่แกนในมันพอ
สารกันบูดของแท้รุ่นนี้
พี่วางสัน โอ้ เอาต่อ โอ้สุดยอดเลยตัวนี้
เวลาเขาปาดเขาต้องปาดเฉียงๆไปก่อน อ่า
อืม
ก็ปาดลง นี่แหละ
โจกกินแล้วใส่ครับนี่ <laughs> อืดบ่อยากพี่น้องเอ้ย
นี่แหละคือว่าผู้อื่นบ่อยากแค่
เพราะว่าอืดบ่อยาก
แค่ผู้อื่นก็อยากเลยนี่
อืม น้ำอืดกินจนติดหอดเปียกมัน กูดเอาไปตำ เลย
แตงโมแตงโมบ้านนี้ไม่เหมือนประเทศไทยนะ
อืม คุณ
กินเยอะแล้วขี้ไหล
เยอะแยะครับ
กินเยอะแล้วขี้แตก
กินหน่อยเป็นยาไทยกินมากเป็นยาระบาย
อืม
น้ำเจ้าฟุ้งลาง โอ้ตายน้ำเจ้า
ต้องกดสองเทียเลย
ไหนเดี๋ยวพี่ปาดเอง <laughs> ได้กินไหม
อืมละ
มีแหละ กินไส้มัน กินแต่ไส้มันพี่น้อง กินแบบกินแบบราชาครับ
โมคนรวย
กินอยู่อย่างราชาเนี่ยเขากินทั้งที่แหละ
บอกโมคนรวย
ตู้อวดเมียไปก็น่าว่ะ
บุกเองครับหลาย
หลายผุด
ซ้ำหอยของแหละ ให้จ้างกัน แต่เจ้มึงกินได้ให้จ้างว่า
มีการมาถามบอกมาหวานบ่บอกให้จ้ะ
อืม ถามพร้อมครับบ่
นายจ้างว่ากินกินเท่าไหร่กินเราเลยเดี๋ยวสิ้นเดือนนายจ้างก็หักเอา
อืม กันว่าแซ่บนี่โอ้ยเพิ่นดีใจขนาดนี้นะจ้าง กูดกูดนี่ คักกูแล้ว <laughs>
ไม่วางกัน
เอียงเบา เสียงดังบ่ สั่นแล้วว่าว่าไปสัมภาษณ์เพิ่นจากออกขึ้นน่ะ
เต็มหรือยัง
แตงโมอยู่เนี่ยผมแตงโมอยู่
ไม่ได้พูด
ต่อ
ครับคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้เนาะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่องบ่าววิทย์นี่เด้อ ก็บ่มีหยังหลายครับ ส่ำนี้แหละครับ สวัสดีครับ
ใช่ไหมวะ
อืม
รู้ก่อนจะภาพเลย